วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางหาตัวเลขเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม พี่ลาวพัฒนาเป็นยังไงล่ะมาจริงๆ เป็นยังไงล่ะมาจริงๆ เราบอกว่า สอง เข้ามาตรงตรงนี้จริงๆ ที่จับคู่ชุดไว้ สองหนึ่งสองสองสองสี่สองหกสองแปด อืม เห็นไหมบอกแล้วว่าถ้าไปเราต้องกลับนะ ถ้าไม่กลับนะไม่ได้เลย มาจริงๆมาหกสองค่ะ มาที่เน้นแถวบนด้วยนะ โอเค เรามาดูกันงวดต่อไป ของวันที่ยี่สิบห้านี้นะ ก็คือนี่เลย เราได้ตัวเด่นที่ห้ากับหก ห้ากับหกงวดนี้เราจะเน้นที่หกเนาะ เอาก่อน เราเน้นที่หกเหมือนเดิม เน้นที่หกเหมือนเดิมเนาะ นี่เราก็จะจับคู่เอาไว้แล้ว จับคู่ชุดก็ได้ประมาณนี้เลย หกหนึ่งหกสี่หกหกหกเก้าหกแปด เน้นหกเก้านะคะ เน้นกลับด้วยนะ เขียนเขียนกลับไปด้วย เก้าหก เพราะว่าอีกจุดอื่น เขาเน้นเขาได้เด่นที่เก้ากับเก้าหกด้วยนะจ๊ะ อันนี้แค่กันเฉยๆ ก็ตามนี้เลยนะคะ คุณยายพารวย เดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะ พี่พัฒนา พี่พัฒนา ตามเรากันนะคะ